ครับผมอีกหนึ่งจุดที่พามาครับเที่ยวสงกรานต์วันนี้นะครับ กับวัดเขาชื่อว่าวัดโบสถ์ไม้ตาลหรืออย่างเป็นทางการก็คือ วัดอะไรวะกันวัดอ่างสุวรรณนะ วัดโบสถ์ไม้ตาลหนึ่งเดียวในโลกเขาบอก นี่ วัดโบสถ์ ไม้ตาลหนึ่งเดียวในโลกนะครับ แล้วก็ชื่อวัดเต็มๆคือวัด อ่างสุวรรณหรือว่าวัดหนองหอยนะครับอยู่ที่อำเภอทับสแกนี่นะครับมา เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในไปดูกันว่าสวยงามขนาดไหน ดูคุณหญิงดำน้ำมาหมดแรง โอ้ยเข้ามาในสวย สวยยัง
สวย
อ๋อนี่ก็จะเป็นภายในโบสถ์เลยหรือเปล่า
ตอนเข้ามานะคะเขาก็จะมีของฝาก
ครับ
ซื้อไปฝากปู่ย่าตายายพี่น้องอย่างนี้วันนี้มะพร้าวเนี่ยมะพร้าวตอนนี้นะมันเป็นมะพร้าวกะทิทับสแกเลยนะนี่
อ๋อมะพร้าวกะทิอ่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่ามะพร้าวเออใช่มันเป็นกะทิ
นี่ไง มะพร้าวกะทิ
มันจะเป็นแบบพอผ่าออกมามันจะไม่มีน้ำมันจะมีเนื้อต้องไปโรยน้ำตาลกิน
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นหมวกต่างๆกันร้อน อันนี้คือทางเข้าโบสถ์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ตาลทั้งหมดเอ้ยไม่ใช่
อันนี้จะเป็นหินยุค2,000
หิน
ปีที่แล้ว
ทั่วหินศิลาแลงทั่วไป ไม่ถึงใช่
ใช่ 2,000 ปีแล้วนะ
เหรอนี่น่าจะเป็นเนี่ยไม้ตาลแบบที่สลักเลย
ไม่ใช่เออนี่ไม้ตายไม้ตาย
ใช่ไหมไม่น่าใช่ สาธุ
อันนี้เดี๋ยวจะบอกดูนี่
ครับ
อันนี้คือหิน
อันนี้เป็นเจ้าวาดนะ
เดินทางนี้นี่ดูทางนี้
ครับผม
นี่ตรงนี้
ไหนอ่ะ
ตรงนี้คือหิน
หินอะไรฮะ
ยุคเนี้ยเกิน40 ปี
ทำไมอ่ะ
เพราะอายุฉันก็40แล้วไง
อ๋อ
มีเนี่ยก่อนฉันเกิด
ตอนนี้เธออายุ40แล้วเหรอ
40
ไอ้หน้ายังละอ่อนอยู่เลย
หน้าเราอ่อนนะสมองเราอ่อน
<laughs> สาธุครับสาธุครับ
เย็นนะ
โอ้ข้างในสวยครับเอาจริงสวยนะ
นอกร้อนแต่ข้างในอะเย็น นี่คานเนี่ยหมดไม้ตาเนี่ยดูเด็กคาน
ไม่น่าใช่นั้นน่าจะเป็นแผ่นยิปซัมนะ
เป็นไม้ตาล
อ๋อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดดอกไม้ธูปเทียน นะครับ อ่า
ไม่ได้เอาเงินสดมาเลยแม่สแกนจ่าย
จุดดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ก็ตามกำลังศรัทธานะครับ อ๋อตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ ก็ โอเค โอ้ย นี่ไงโบสถ์ไม้ตาลสวยงาม โห เออโบสถ์ก็สวยจริง โบสถ์ไม้ตาล อันนี้ทำจากไม้ตาลเหรอครับพี่
ครับไม้ตาลล้วนๆเลยครับ
ไม้ตาลที่เป็นต้นตาลนี่เหรอครับ
ใช่
อ๋อ แล้วเราก็มาทำตรงนี้
ครับ
โอ้ แบบทั้งหลังเลยพี่
ทั้งหลังยกเป็นเสานะ
<laughs> จะเป็นเสา
เสาเป็นไม้มหาด
ไม้อะไรพี่
ไม้มหาด
ไม้มหาดเสา อ๋อที่เสาไม่ใช่ไม้ตาลแต่พวกข้างๆแล้วพื้นอย่างนี้ใช่ฮะ
ผนังที่แกะลายแกะลายไม่ว่าเพดานพื้น
อ๋อแกะลายด้วย ลายนี่คือจากไม้ตาลเหมือนกันนะครับ
ทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อ
นั่นๆๆคนที่คิดสร้างนะถือของหลวงพ่อเจ้าวาด
อ๋อเจ้าวาดท่านคิดสร้าง
นั่นแหละองค์นั้นแหละ
ครับผม กี่ปีแล้วครับโบสถ์นี้
กี่ปีแล้ว17
สร้างพศ2517โอ้
เจ็ดเอาปิดทอง
50 ปีพอดี
56นะปิดทอง
50 ปีพอดีครับ
เนี่ยนิมนต์อาจารย์นิมนต์ในลูกศิษย์ถามหน่อย
สวัสดีครับ
เขาอยากรู้ว่าสร้างกี่ปี
อ๋อสร้าง7 ปีครึ่งแต่
ครับผมระยะเวลาก่อสร้าง7 ปีครึ่ง
7 ปีครึ่ง
แล้วก่อสร้างมาได้ประมาณกี่ปีแล้วครับ
นี่ประมาณกี่ปีแล้วว่าเราเนี่ยเกือบ20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปี
เกือบ 30แล้ว
โอ้ นานเลยฮะ เห็นบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะไม้ตาลมีหลังเดียวเนี่ย
โอ้ที่อื่นจังหวัดอื่นไม่มียกเว้นที่นี่ที่เดียว
ในประเทศไทยนี่ว่ามีหลังเดียวนี่
อ๋อครับผม งั้นผมขออนุญาตเข้าไปดูข้างในด้วยนะครับ
ได้
ครับผมขอบคุณครับหลวงพ่อครับ
ให้อดีตเจ้าวาด ก็เข้าไปใน พระพิธี ด้านในพื้นที่
ติดพุ่มเหรอ โอเค <laughs> ทำบุญในวันสงกรานต์ ไป ขอพรยัง
พระให้พร
อืม
สาธุขอให้ผล
ครับสำหรับผู้มีเกียรติที่
นี้ พระประทานพรให้ข้าพเจ้า
อยู่ด้านนอกนะครับที่จะเข้ามาของพระพุทธเ
ดีๆด้วยเถิด
<laughs>
จ้าในวันที่ตรงนี้ก็ขอเชิญท่านด้านในได้เลยครับ
แกประทานพรให้เองขอเป็น
นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอ่ะ อ๋อรองเท้าถอดตรงนี้นะครับ ครับผม
เข้าไปด้านในเลยจ้า
ก็เดี๋ยวเราก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดธูปเทียนตรงข้างนอก นี่ก็จะที่จุดธูปจุดเทียนนะฮะ
อาจารย์เลยเหรอ ของพระเจ้าว่าเหรอ ชื่อคือพระเจ้าว่า
ครับ ไปดูข้างในกัน
ครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับกระผมก็ ขอกราบอาราธนาพระคุณ ท่านพระครูผาสุกวิหารการเจ้าคณะอำเภอทับสะแกเจ้าวาดวัดอ่างสุวรรณในโอกาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
โอ้เวลาได้เลือกได้ชัยวันนี้นี่ เวลาเลือกงามยามดีนะวันนี้ที่มานะเวลาดีเลย คุยลื่นไหม ลื่นลื่นนิดนึง อันนี้เขาบอกว่าทำจากไม้ตาลหมดเลยนะ พื้นด้วย โอ้ยข้างในสวยมาก สวยที่สุดเลยครับ พื้นนี้เขาบอกก็ทำมาจากไม้ตาลเหมือนกัน ข้างในนี้ก็สวย วันนี้คนมาวัดเยอะด้วยนะครับ ที่ผมมานี่คือตรงกับวันสงกรานต์ 13 เมษายนพอดีเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในอุโบสถเนี่ยครับ ข้างบนมันเป็นอย่างนี้
ครับ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และกล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ไปดูข้างในยัง
ต้อง ปิดทองด้วยนะ
ฮะ
ต้องปิดทองด้วยนะ
ปิดทองค่ะแต่เขาปิดทองได้เลย
ปิดตั้งแต่องค์แรกนะ
อ๋อปิด
อะระหะโตสัมมาสัมพุท
องค์กลาง
อ่า
ข้างแล้วก็ตรงนู้น แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วก็พื้นเนี่ยนะคะนี่
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พื้นนะคะ เป็นโหมดทำด้วยไม้ตาล ลื่นแบบลื่นมากอะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ขัดเงา นี่ตรงนี้
สังฆังสรณังคัจฉามิ
เขาห้ามเหยียบนะเขาเรียกว่าธรณีประตู เพราะว่าถ้าเหยียบปุ๊บ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อาจจะลื่นล้มได้ ลื่นล้ม
ทุติยัมปิ